สุดท้ายมีเขื่อนเก็บน้ำอยู่ทางหลังพี่น้อง เห็นไหมเอ่ย สุดท้ายมีเขื่อนเก็บน้ำอยู่ทางหลังพี่น้อง เห็นไหมเอ่ย สวยๆจ้า ชมบรรยากาศพี่น้อง ชมภูเขาเลยก็ดูแม่น้ำพี่น้องเขื่อนเก็บน้ำด้วยค่ะเด้อ สวยๆจ้า ชมภูเขาพี่น้อง อ่างเก็บน้ำจ้า สวย ขอบคุณนะคะที่มารับชม ชมภูเขาพี่น้อง สุดท้ายมีเขื่อนเก็บน้ำอยู่ทางหลังพี่น้อง เห็นไหมเอ่ย สวยๆจ้า อ่างเก็บน้ำจ้า กันคือเก่าได้อค่ะเด้อชมบรรยากาศสวยๆจ้า เขื่อนเนาะค่ะเนาะ อยู่นครนายกเด้อค่ะเด้อเมืองชมวิวสวยๆ ชมบรรยากาศ สุดท้ายมีเขื่อนเก็บน้ำอยู่ทางหลังพี่น้อง เห็นไหมเอ่ย เขื่อนคือเก่าเด้อค่ะเด้อชมบรรยากาศสวยๆจ้า เบิ่งโฆษณาให้ในเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายทุกคนจ้า อยู่สวยๆจ้า สวยๆจ้า ชมภูเขาพี่น้อง เขื่อนเนาะค่ะเนาะ อยู่นครนายกเด้อค่ะเด้อเมืองชมวิวสวยๆ ชมบรรยากาศ อยู่นครนายกเด้อค่ะเด้อ บาย นะคะ ทักทายเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมคลิปยายฉลวยจบกันคือเก่าเด้อค่ะเด้อชมบรรยากาศสวยๆจ้า สวัสดีจ้าวันนี้มาเที่ยวเขื่อนพี่น้อง ชมบรรยากาศภูเขาพี่น้อง นครนายก สุดท้ายมีเขื่อนเก็บน้ำอยู่ทางหลังพี่น้อง เห็นไหมเอ่ย เขื่อนเนาะค่ะเนาะ อยู่นครนายกเด้อค่ะเด้อเมืองชมวิวสวยๆ ชมบรรยากาศ สวย ขอบคุณนะคะที่มารับชม ชมบรรยากาศพี่น้อง ชมภูเขาเลยก็ดูแม่น้ำพี่น้องเขื่อนเก็บน้ำเด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้าวันนี้มาเที่ยวเขื่อนพี่น้อง ชมบรรยากาศภูเขาพี่น้อง นครนายกสวยๆจ้า สวัสดีจ้าวันนี้มาเที่ยวเขื่อนพี่น้อง ชมบรรยากาศภูเขาพี่น้อง นครนายก สวย ขอบคุณขอบคุณนะคะที่มารับชม กันคือเก่าเด้อค่ะเด้อชมบรรยากาศสวยๆจ้า สวัสดีจ้าวันนี้มาเที่ยวเขื่อนพี่น้อง ชมบรรยากาศภูเขาพี่น้อง นครนายก อ่างเก็บน้ำจ้า สุดท้ายมีเขื่อนเก็บน้ำอยู่ทางหลังพี่น้อง เห็นไหมเอ่ย บาย นะคะ ทักทายเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมคลิปยายฉลวยจบ กันคือเก่าเด้อค่ะเด้อชมบรรยากาศสวยๆจ้า กันคือเก่าเด้อค่ะเด้อชมบรรยากาศสวยๆจ้า อยู่นครนายกเด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้าวันนี้มาเที่ยวเขื่อน